สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูล เพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
สาวๆหลายคนคงจะมีคำถามเหล่านี้อยู่ในหัวนะครับเพราะไม่รู้เลยว่าคนที่คุยกับเราเขาคุยกับเราแค่คนเดียวหรือเปล่าหรือว่าเป็นเพียงหนึ่งในตัวเลือกมากมายของเขากันแน่เพราะว่าคุยแชทกับคุณแต่คอกับใครส่งรูปมาให้ส่งให้ใครอีกคนหรือเปล่าเพราะฉะนั้นวันนี้ Nakashima Mark Channel จึงมีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนกันจะได้ระมัดระวังตัวไว้อย่าไปเผลอใจให้กับคนเหล่านี้นะครับแล้วส่วนข้อมูลจะเป็นอะไรบ้างนั้นลองตามเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับนาย5วิธีสังเกตผู้ชายหลายใจคุยหลายคนนะครับ มาเริ่มกันที่ 1. ตอบแชทช้าแล้วก็ตอบมาแค่สั้นๆนะครับบางทีอ่านแชทแช่ไว้แล้วก็ไม่ยอมตอบผ่านไปสักพักถึงค่อยมาตอบพอคุยทีก็คุยไม่ได้นานต้องไปนั่นไปนี่นิสัยของคนประเภทนี้จะมาเป็นช่วงๆนะครับถ้าคุณต้องเป็นฝ่ายรอให้เขาตอบแชทบ่อยๆก็ทำใจไว้ได้เลยเขาอาจจะไม่ได้คุยกับคุณแค่คนเดียวก็เป็นได้นะครับ 2. เขาไม่ค่อยเล่าเรื่องอย่างละเอียดเวลาเขาคุยกับคุณเขามักจะพูดแบบผิวเผินเล่าเหตุการณ์ต่างๆโดยย่อนะครับไม่ลงลึกรายละเอียดลองสังเกตดูว่าตั้งแต่คุยกับเขามาคุณรู้เรื่องอะไรที่เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาบ้างถ้าไม่มีก็อาจจะหมายความว่าคุณเป็นแค่คนคุยเล่นๆยังไงนะครับ 3. คุณจะได้เห็นแต่ด้านความสุขของเขาเขาไม่ค่อยคุยเรื่องความทุกข์ให้คุณฟังเลยถ้าคุณเป็นคนสำคัญหรือเป็นคนที่เขาให้ใจจริงๆคุณจะได้เห็นมุมที่เขาอ่อนแอมุมที่เขาแย่ๆแต่ถ้าคุยทีไรมีแต่เรื่องตลกเฮฮาอย่างเดียวเขาก็อาจจะไม่ได้จริงจังกับคุณสักเท่าไหร่นะครับ 4. เขามักจะลืมเรื่องราวเกี่ยวกับคุณเรื่องที่คุณเคยบอกไว้แต่เขาลืมไปหมดเหมือนกับว่าคุณไม่เคยพูดให้ได้ยินมาก่อนบางทีคุณอาจจะเพิ่งบอกไปได้ไม่นานเขากลับถามขึ้นมาอีกรอบจนคุณอยากจะบอกเขาเหลือเกินว่าลองเลื่อนขึ้นไปอ่านข้อความข้างบนดูสินั่นแหละแสดงว่าเขาไม่ได้ใส่ใจคุณเลยนะครับ 5. คุณแทบไม่ได้เจอหน้าเขาเลยเวลาที่คุณพูดว่าอยากเจอเขาจะบ่ายเบี่ยงตลอดอ้างติดนู่นติดนี่บางทีก็สัญญาว่าจะมาเจอพอใกล้ๆถึงวันก็กลับเลื่อนนัดซะอย่างนั้นเลื่อนออกไปเรื่อยๆจนแทบจะไม่ได้เจอหน้ากันเลยนั่นก็อาจจะแปลว่าเขาอยากคุยกับคุณแค่คุณสนุกแต่ไม่ได้อยากจริงจังถึงขั้นเจอหน้ากันแล้วยังไงนะครับ เป็นยังไงบ้างล่ะครับสำหรับ 5 วิธีสังเกตผู้ชายหลายใจที่คุยหลายคนที่ Nakashima Channel นำมาฝากเพื่อนกันในวันนี้เมื่อเพื่อนฟังแล้วมันเจ็บจี๊ดจริงหรือเปล่าครับถ้ามันตรงกับสถานการณ์ที่เพื่อนๆกำลังเจออยู่แล้วก็ขอบอกว่าโชคดีแล้วนะครับที่ได้รู้ก่อนจะได้ถอนตัวทันโบกมือลาผู้ชายแบบนี้ไปได้เลยนะครับอย่างไรก็ดีท่านได้รับฟังข้อมูลนี้แล้วมีความคิดเห็นเพิ่มเติมประการใดหรือมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ Nakashima Channel รับรองเลยว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆคนอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก gangbeauty.com ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ